ผมเอกคนเดิมนะครับกับพี่บุญคนเดิมเหมือนกัน วันนี้เราจะมาให้เทคนิคในการติดตั้งโรงงานที่มีลักษณะโครงสร้างเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้างาน 800 ตารางเมตรนะครับ เทคนิคมีอยู่ 4 ข้อมีอะไรบ้างพี่บุญ
การผลิตเสา
ครับ
ผลิตเสาตามแบบ ที่แบบกำหนด
ความสูง
ความสูง ขนาดเสาแล้วก็ความสูง
ฮะ
ตอนติดตั้ง
ฮะ
สำคัญคือเวลาตั้งเสาเราต้อง
ให้ได้ดิ่ง
ให้ได้ดิ่งเช็คระดับหลังเพจ
ครับ
ทั้งหมดทุกต้น
เช็คตีนก่อนเช็คตีน
เช็คตีนเพจเพื่อล็อกโบล็อกน็อต
อ่า
แล้วก็ดิ่งเสา
ดิ่งเสา
ครับแล้วที่สำคัญอีกอย่างคือต้องดึงระยะเช็ค จากศูนย์กลางเสาถึงศูนย์กลางเสา ข้างล่างแล้วก็ข้างบน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานได้หุบได้
ใช่ ระยะต้องแม่น
อ่าฮะ
ครับมันจะมีผลกับโครงทัด แล้วก็อาเสรัดรอบ
ซึ่งจะเป็น step ที่ 3 ที่เราจะมาติดตั้งโครงทัดกับอาเสรัดรอบ
ครับ ครับ
นะฮะโครงทัดกับอาเสรัดรอบนี่เหมือนกับทำหน้าที่รับตัวค้ำยันของตัวโครงสร้าง
ครับเป็นตัวค้ำยันตัวดึง ตัวดึง เพื่อไม่ให้เสาล้ม ครับผม
ได้แล้วก็ step สุดท้ายเราต้องเกาตีนเสา
การเกาตีนเสาเนี่ยก็คือหนึ่งที่สำคัญเลยคือความสะอาด ความสะอาดเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ครับแล้วก็การเข้าแบบแล้วที่สำคัญอีกอย่างคือตอนเทปูนเกาปูน non-shrink
ต้องใช้ non-shrink นะไม่ใช่
ต้องเป็นปูน non-shrink นะครับเทสองครั้ง
เพื่ออะไรพี่
ครั้งแรกเราเทเราต้องเคาะไปด้วยเพื่อให้อากาศมันออก
ถูกต้อง
แต่พอมันเริ่มยุบตัวเรามาเทรอบสองเพื่อให้เต็มเพราะถ้าเทรอบเดียวไม่เต็มแน่นอน
ถูกต้องนี่ก็เป็น 4 เทคนิคนะครับทวนอีกทีนึงนะครับ ออกแบบผลิตโครงสร้างมาให้ได้ความสูงความหนาและขนาดเหล็กที่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม 2 ผลิตมาถึงหน้างานเราจะต้องทำการติดตั้งเช็คดิ่งนะครับ
เช็คระดับ
เช็คระดับนะเช็คเพจบนเพจล่างเช็คดิ่งเช็คระยะ center ระหว่างเสาบนล่างกลางนะครับ step 3คือติดตั้ง truss ตัวนี้เป็น truss ทรงโค้งแล้วก็แปเพื่อจะยึดโครงสร้างเข้าด้วยกัน
โครงสร้าง
นะฮะเสร็จแล้ว step ที่ 4 ก็คือเราต้องเกาตีนเสาด้วยปูน non-shrink เวลาเกาก็มีเทคนิค
ครับ
อย่าไปเทร้อยเทสองรอบ
ต้องเทสองรอบครับ
เคาะให้ปูนมันไล่อากาศออก
ไล่อากาศออก
แล้วมันจะได้เต็มนะครับวันนี้ก็ผมเอกกรรมนาถกับพี่บูลนะครับจากบริษัทภูสิริริชชี่แอสเซทและภูสิริ89มาร์เก็ตติ้งพูดทุกครั้งเราก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นการซื้อการให้เช่าขยายตลาดออกแบบแล้วก็ก่อสร้างนะครับก็หวังว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีอีกคอนเทนต์หนึ่งสำหรับท่านที่กำลังจะคิดที่จะออกแบบแล้วก่อสร้างโรงงานสนใจปรึกษาฟรีได้ตาม contact ด้านล่างนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ